โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์ ครบทั้งสาม chapter แล้วนะครับ ทั้งโหมดปกติแล้วก็โหมดยากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนถ่ายคลิปนะครับ ผมก็ได้เล่นไปประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าด่านนะ เพื่อย่นระยะเวลาของ <laughs> คลิปที่ผมจะถ่ายเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่ด่านนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มด่านที่หกเลย ด่านที่หกรอบนี้ให้ใช้คุกกี้รสอะโลเวล่านะครับ กับพริกหยวกนะครับ สองตัว ส่วนสมบัติก็เป็น พริกบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนนะฮะ อ๋อเขาล็อกตัวเป็นผัดแรกเลยฮะสำหรับ อ่ารสพริกหยวก แล้วก็ติดตั้งสัตว์เลี้ยงของ ของพริกหยวกเลย ส่วนสมบัติ ไม่รู้จะใช้อะไรเลยฮะ เดี๋ยวใช้เอาแบบเน้นทำคะแนนแล้วกัน เอาไม่ได้ติดตั้งพายผู้พิทักษ์แล้วก่อนนะฮะ เกือบลืม ไป ลุยครับ โอเค แสงเลเซอร์นี่ทำลายได้อยู่อะ ใช้สามารถใช้ไพ่ผู้พิทักษ์ อ่า ไพ่ผู้พิทักษ์ทำลายได้นะฮะ โอเค ผัดที่สอง อ่ะ ไม่ต้องนะ <laughs> โอเค ครบพอดี อ่ะ ต่อไปนะครับ ผัดที่ เอ้ย ไม่ใช่ ต่อไปนะครับ เป็น อ่า ด่านที่เจ็ดนะ เมื่อกี้พูดเหมือน <laughs> เรากำลังเล่นเบรกเอาท์เลยอะ อ่ะ สะสมตราผู้กล้าครบ เจ็ดสิบ อันนะครับ จะได้ลูกบาศก์สายรุ้ง ห้าร้อย อันนะฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้า อันกับ แปดสิบเอ็ด อันนะฮะ เดี๋ยวต้องดู แปดสิบเอ็ด อันว่าฉายาได้อะไรนะฮะ อ่ะ ด่านที่เจ็ด อันนี้เป็นโหมด hard แล้วฮะ รอบนี้ใช้รสครีมโยเกิร์ตนะครับ แล้วก็สมบัติเป็นโอ่งคริสตัลเมล็ดเยลลี่นะฮะขอเปลี่ยนผัดสองด้วยนะฮะ ผัดสองเอาเป็นไม่รู้จะใช้อะไรเลยฮะ เอาซินนามอนแล้วกัน โอเค แล้วก็ติดตั้งไพ่ผู้พิทักษ์นะฮะสมบัติไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน พี่ด่านนี้ผมว่า <laughs> ขอเปลี่ยนดีกว่า ด่านนี้เยลลี่หมีน้ำแข็งน่าจะเยอะ เดี๋ยวเอาสมบัตินี้ไป ถอดตัวแผนที่ดาวลูกบาศก์แล้วกัน แต่อันเนี้ยโอ่งคริสตัลเนี่ย อันนี้ไม่ต้องถอดนะ เพราะถ้าถอดปุ๊บจะได้เหรียญตาไม่ครบสามอันนะฮะ เพราะว่าตัวเกมบังคับ อืม โอเคอยู่นี่นะฮะ หรือจะเอาตุ๊กตาผีหมีออนโยนก็ได้นะ แต่ใช้อันนี้ดีกว่า อืม ชน โอเค ผลัดที่สองนะฮะ โอเค ผ่าน อ่ะ ต่อไปนะครับ อ่า ด่านที่แปด อ้าว ได้เหรียญอันนี้ เดี๋ยวเราไปสุ่มไพ่ผู้พิทักษ์กัน ได้เหรียญสีเหลืองมาพอดีเลยฮะ ไอ้ไพ่ตัวเนี้ยผมยังไม่มีเลยนะ ไพ่ของ รสลูกอมมิ้นท์เนี่ย คือคลาส E เนี่ยเป็นคลาสที่สุ่ม น่าจะสุ่มได้ยากอยู่นะ เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ในการออกน่าจะน้อยอะฮะ คลาส คือคลาสสูงๆอะ เปอร์เซ็นต์ในการออกน่าจะน้อยอยู่แล้วฮะ เฮ้ย สีเหลืองอย่างนี้ เฮ้ย มีสิทธิ์ออกนะ คลาส E ลุ้นๆ แต่จะออกการ์ดซ้ำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ยังเกลืออยู่นะฮะ เฮ้ย อันนี้สีฟ้า หืม เฮ้ย ม่วง เฮ้ย ม่วงออก เดี๋ยวลุ้นนะฮะ ว่าเป็นไพ่อะไร ออกใบหนึ่งนะฮะ อ๋อ เป็นของ อันนี้ฮะ ผมจำชื่อคุกกี้ไม่ได้ เดี๋ยวขอดูชื่อคุกกี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ เป็นไพ่ของ อ่า คำทำนายแห่งดาวตกนะครับ เป็นของ คุกกี้อะไรนะ ผมลืมชื่อละ อืม นี่ครับ คุกกี้รสมะเฟือง อ๋อ แต่ก็ยังสุ่มไม่ได้สักทีเลยนะ ตัวไพ่ของ รสลูกอมมิ้นท์เนี่ย แต่ก็ยังไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะครับ สำหรับ อ่า บุกสำนักคุกกี้นะฮะ เดี๋ยวกล่าวว่าอัปเกรดเลยฮะ อัปเกรดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขออัปเกรดก่อนนะฮะ โอเค ยังอัพได้แค่เลเวลสิบห้านะฮะ เพราะว่าเราต้องหาไพ่ ที่อันเนี้ยครับ เพื่อมาเลื่อนระดับไพ่นะฮะ อ๋อ เราต้องเอาไพ่อะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นคลาสเดียวกันนะฮะ เป็นคลาสเดียวกันคือคลาส E อ่ะ รอบนี้นะครับ ใช้คุกกี้พุทรากับรสต้นหอมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองใช้ไพ่อันนี้ดีกว่า อันนี้ยังไม่เห็นความสามารถมาเลยว่าเป็นไง ถือโอกาสนี้ <laughs> ลองลองใช้เลยฮะ สมบัติ โอ้ไข่คืนชีพเหรอ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย ไข่คืนชีพตอนนี้เหมือนมีการปรับความสามารถแล้วนะฮะ ตอนแรกถ้าฟื้นคืนชีพเนี่ย จะไม่มีการลดคะแนนนะครับ แต่รอบนี้ เขาจะลดคะแนนแล้วก็คือใช้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนนะครับ ที่มีเนี่ย ก็คือจะโดนหักนะครับ เพื่อนำมาฟื้นคืนชีพนะครับ แสดงว่าถ้าฟื้นเนี่ย อ่า คะแนนจะถูกหักไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากคะแนนที่เรามีอะฮะ ก็แสดงว่า ถ้าจะถ้าจะไม่ให้มันหักเนี่ย ต้องให้จบในผัดเดียวนะฮะ เดี๋ยวต้องต้องลองดู แต่ถึงจะหักเนี่ยเราก็ยังมีผัดสอง ผัดสองให้ให้คอยลุ้นอยู่นะฮะ โอเค อ๋อ เป็นด่านนี้ฮะ ด่านของคุกกี้ดีเจ เราขอลองดูนะว่าไพ่อันนี้ความสามารถอะไร อ๋อ ก็เหมือนยกความสามารถของ ยกความสามารถของคุกกี้ มาเฟืองมาเลยครับ อื้อหือ เมื่อกี้มีขวดเลือด ผมเก็บไม่โดน อ่า ผมจำได้ด่านนี้จะมีโมดัสไทม์เยอะมาก โอเค ขาดอีก ร้อยยี่สิบห้า ล้านนะฮะ จะจบในผัดเดียวไหม อ่า น่า น่าจะจบในผัดเดียวอยู่ฮะ ขาดอีกสาม อ่า ยี่สิบกว่าล้าน โอเค ผ่าน จบในผัดเดียวนะฮะ มาสุดท้ายแล้วครับ ด่านที่เก้า สี่ร้อยห้าสิบล้านนะฮะ อันนี้ให้ใช้คุกกี้หมาป่า แล้วก็สมบัติ อ่า เค้กช็อกโกแลตแช่แข็งนะฮะ ขอเปลี่ยนผัดสองก่อนนะฮะ เป็นซินนามอนเหมือนเดิมแล้วกัน โหด่านนี้น่าจะยากหน่อยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าคุกกี้หมาป่านี่ ต้องดูเรื่องจังหวะในการ ใช้ skill อะฮะ อื้อหือชน ยากยากด่านนี้ยากเลยฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอันเนี้ย ด่านก็ยากเลยฮะ ด่าน อ่ะหมดนะข้ามฮะ ผมว่าลุ้นฮะ มีโอกาสผ่าน อาจจะยากหน่อยนะด่านนี้ โอเค ยังมีผัดสองนะฮะ โอเค ผ่าน Mission Complete เคลียร์หมดแล้วครับ อ่า ของรางวัลสุดท้ายจะเป็น อ่า ฉายานะครับ ผู้พิชิตหุบเขามังกร โอเค ติดตั้งเลยฮะ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่น อ่า โหมด บุกสำนักคุกกี้ก็ได้เคลียร์หมดทั้งสาม chapter แล้วนะครับ ทั้งโหมดปกติแล้วก็โหมดยากนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ